ชาวโมชาวชมครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาย้อนรำลึกอดีตสมัยเมื่อเป็นบ่าวน้อย <laughs> มาเฮียนที่นี่ <laughs> สมัยผมเป็นบ่าวน้อยครับ <laughs> มาเฮียนที่นี่ <laughs> โอ้แต่เป็นย้ายโรงอาหารจากพุ่นมาอยู่ตอนนี้แล้วครับ อันนี้เป็นโรงอาหารที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือสมัยก่อนนี้ผมฮ้องว่าวิทยาลัยครูเนาะเดี๋ยวก่อน ผมจะไปพอร้านแรกก่อนครับ ว่า อ๋อ อันนี้เป็นชมพูอาหารปักใต้ อันนี้ร้านข้าวมันไก่ไหหลำ ถามก่อน
เจ้า
เจ๊อยู่มากี่ปีแล้วครับ
โอ้ ตั้งแต่โรงอาหาร
สมัยโฮงอาหารเก่าปุ่นนะ
เจ้า
แต่ผมเคยไปกินปุ่นเนอะ
เจ้า
แล้วเปิ่นย้ายมานี่เมื่อหรือยัง
โอ้ ตั้งแต่ห้าสามอ่ะห้า
ห้าสามย้ายมานี่
ห้าสามหรือห้าสี่
อยู่ล็อกไหนนะครับเนี่ย
อันนี้แต่ก่อนอยู่ล็อกแปดแต่ก่อนอยู่ล็อกที่นี่ล็อกสิบสามทีนี้
ล็อกแปด
ทีนี้ประมูลน้อยกว่าเขาก็ก็จะมาอยู่ท้ายๆหน่อย
อ๋อ ต้องมาอยู่ท้ายๆเนาะอ๋อ
ใช่ ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรลูกค้าก็ตึงเหมือนเดิม
ลูกค้าก็กี้ผมเจอลูกค้าน้องเป็นคนหนึ่งเป็นว่าน้องปกติกินไหนเขาบอกกินร้านนี้ละอ่อนนะละอ่อนบอกผมเนอะ
เจ้า
อืมแต่ว่าวันนี้ก็เลยมารำลึกถึงความหลัง
อืมได้เลยค่ะ
เพราะว่าโรงอาหารอยู่มาเป็นสี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
เจ้า
สี่สิบกว่าปีแล้วเนาะโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้า
ครับครับ นี่ครับชาวหมูเจ้าจูมานี่ก็เป็นห้างเนี่ยนะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำข้าวแกงอิ่มอร่อยร้านกินอร่อย ร้านรสดีข้าวราดเจ้าเหนือ อันนี้คืออย่างเนี้ยข้าวขาหมูตกกลมร้านอร่อยตามสั่งแม่เพนอาหารญี่ปุ่นเกาหลีก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อน้ำตกรสเด็ดอันนี้ข้าวราดพิจิตรอันนี้ก็คืออันนี้ต้องบอกพอเมนูกันตะกี้ผมซื้อไปละอันนี้หนึ่งอย่างสามสิบสองอย่างสามสิบห้าสามอย่างสี่สิบอืมต้องถามน้องๆเขาก่อนน้องปกติกินร้านนี้บ่อยก็ครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> อ่าป่ะอันนี้ร้านอย่างนี้มาม่าหมาล่าอันนี้จุดคืนภาชนะอันนี้ไก่ย่างรสแซ่บร้านก๋วยเตี๋ยวรสหนึ่งอันนี้อย่างข้าวซอยน้ำเงี้ยวน้ำยาอันนี้ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวมีจีนโตยเฮ้ยลาบก็มี โอ้ อันนี้ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ข้าวมันไก่ อาหารนาชาติ นานาชาติ นี่ นานาชาติ
ที่เขาส่งนี่แบบ
ใช่ใช่ใช่แต่วิดีโอที่เราส่งตอนแรก ที่เราเล่นเจอ
ทีมเสียงเพลินนี่เคยมากินหลังร้านนี่ก่อน
เสียงพื้น
มีคนเคยคนเดียว นอกนั้นเหรอ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครั้งแรก กินข้าวอิ่มลำขนาดเลยเนาะ
โอ้ลำครับผม
บรรยากาศดี บรรยากาศดี
กินกะลำนะกะไร
อันนี้ก็ได้อันนี้ต้องมาบ่อยๆไหมอ่ะ
โอ้ต้องต้องมามัน
ติดต่อเสียงเพลินได้อยู่ที่อยู่ตั้งรุมนะครับเนี่ย
ครับที่อยู่ที่เดียวเบอร์ที่อยู่นี่เนาะ เบอร์อย่างครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
นี่เบอร์อย่าง
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์
ครับผม
สี่เนอร์ตั้งรุมนี่นะครับ
ตังลุ่มนี้เนอะตังลุ่มนี้เนอะเอา ดีครับ อันนี้คือหานอย่างด็อกเตอร์ฟราย อันนี้ลับแลณเชียงใหม่ร้านขนมไข่นกกระทา เครปญี่ปุ่นไข่ม้วนเสียบไม้ บ้านผลไม้อ๋อนี่คือบรรยากาศละชั้นสอง น้องครับชั้นสองคืออย่างครับถามก่อน ชั้นสองคืออย่าง
เป็นที่กินอาหาร
อ๋อที่กินอาหารเหมือนกัน อ๋อสมมติ แต่ไปแหมแยกไปตังเนี่ยโซนตังลุ่มนี่มันก่อน
แต่ตังบนจะเป็นห้องแอร์
ห้องเอ อย่างสมมติถ้าผมไปกินผมก็เดินไปกินได้
ได้
เอาเอาตังลุ่มไปกินได้ก่อน ได้เหมือนกันอ๋อครับ น้องอยู่ปีละครับตอนนี้ถามหน่อย
อยู่ปีสอง
ปีสองคณะอย่างครับ
คณะบริหาร
อ๋อละเปิงขนาดจะมือจะจมมือน้อง คนงามบริหารถึงเป็นเอียบเหรอครับ อ๋อขอบคุณนะก็มารบกวนแล้วครับขอบคุณน้องนะครับคณะบริหารธุรกิจเนาะ อ่าปีสองครับ จำมือครับนี่คือบรรยากาศเดี๋ยวผมจะไปพอ ห้องเอกัน อืม นี่บรรยากาศตั้งลุ่ม นี่คืออย่าง อ๋อ อันนี้คือเปิ่นมี อันนี้เป็นในห้องแอร์ ถ้าคนไหนในห้องนี่มากินนี่ได้เลย อืม พอพอว่าทั้งบนนี้จะมีกี่ห้อง กี่ล็อก ร้านกะเพรา ส้มตำ ครัวจินดา อันนี้ครัวจินดา แต่นี่อยู่ตังบนเนี่ยเจ้าหมู ข้างบนนี้จะเป็นห้องแอร์เย็นๆอ๋อ แต่ว่าลงมาลง โอเคน้องเปิ้น อ่าสามารถซื้อทั้งหลุมแล้วมากินเตียวทั้งบนได้ครับเจ้าหมดเจ้าจุงมีสองชั้นชั้นหนึ่งเป็น โล่งชั้นที่สองคือห้องแอร์ ป่ะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน รำลึกความหลังกันครับ
ทำไฟ
อาจารย์โกกับแม่นายนี่เคยกินมากินที่นี่ก็ครับ
บักเลยครับ
บ่เคยกิน กินที่กามมอชอเนาะ
ครับ
<laughs> ชั้นสองมันมีห้องแอร์ตัววะครับ
โอ้
สามารถยกนี่ไปกินบนได้ มีร้านอยู่ห้าร้านด้วยกัน
ตำบลก็มีร้านอยู่ครับ
ตำบลก็มี
อ๋อ
ห้าร้านเหมือนกันครับ อืม อันนี้ผมเริ่มเลือกความหลังคือจด อะไรอย่างนี้ไข่
กะเพรา
ลูกจีน
ชีส
ผัดกะเพราไก่ อันนี้สามสิบห้าบาทของอาจารย์กี่บาทครับ
ของผมนี่สี่สิบครับ
สี่สิบบาทโอ้
<laughs> เป็นน้อยเดียวกับข้าวสามอย่าง
อันนั้นก็สี่สิบกันเนาะ
อันนี้ก็สี่สิบคนก็เลยบอกค่อยกินก็มันแปลงนอกแล้วมันแปลง
อ๋อ เงินแปลง <laughs> แล้วตีมชเหรอ
มชนี่เป็นโรงอาหารใหม่ยังไม่ได้ไปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องไป
ราคาประมาณนี้เดียวกัน
น่าจะประมาณเดียว
อ๋อ
อาจจะแปลงกว่าน้อย
ครับ
ก็เลยถูกกว่า
โอเคขออนุญาตจดเข้าก่อนนะครับ วันนี้ได้รำลึกครับ
ก็
<laughs> ครับผมขอบคุณอาจารย์โกและแม่นายนะครับ เอาแล้วจามูมากินตัวผมเนอะ